สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมแมวใหญ่นะครับ ตรงนี้เรามี ออเดอร์นะครับ ตรงนี้เป็นราคานะครับ แล้วก็เดือน Jan ถึง April เนี่ย ตรงนี้เป็นจำนวนนะ เราต้องการหาผลสรุปว่าแต่ละออเดอร์เนี่ยในแต่ละเดือนเนี่ย ถ้าใช้ราคากับจำนวนคูณกันแล้วเนี่ย ผลรวมจะเป็นเท่าไหร่นะครับ ซึ่งคลิปก่อนหน้านี้ได้อธิบายวิธีการใช้คอลัมน์ไปช่วย แล้วก็ใช้ sum if หรือ sum if s ไปหาคำตอบออกมานะครับ คราวนี้มาดูว่าถ้าเราไม่ใช้คอลัมน์ไปช่วยนะ เราใช้วิธีใดได้บ้างนะ มันทำได้หลายวิธีมากนะครับ ในที่นี้จะใช้ SUMPRODUCT ไปอธิบายนะ ตรงนี้เราก็ทำแบบนี้ก่อนถามว่า B11 ตรงนี้เนี่ย มันเท่ากับข้อมูลชุดนี้หรือไม่นะครับ กด F2 ขึ้นมาดูกด F9 ถ้ามันเท่ากันนะครับ A ตรงนี้มันไปเทียบกับข้อมูลชุดนี้ ถ้ามันเท่ากันเนี่ยมันจะเป็นจริงนะแสดงว่ามันก็เป็นจริง 2 ค่าตรงนี้นะ ที่เหลือก็เป็นเท็จหมด true หรือจริงเนี่ยมีค่าเท่ากับเลข 1 false หรือเท็จมีค่าเท่ากับเลข 0 นั่นเองนะ เรานำตรงนี้ไปคูณกับตรงนี้นะดูตรงนี้ก่อนนะ กด F2 ขึ้นมานะ ดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือค่า true false นะ C3 ถึง C8 ตรงนี้ก็คือเลข 10 15 30 20 10 แล้วก็ 20 นะครับ มันจะคูณเป็นคู่นะ มันก็เอา true นะ true คือ1นะไปคูณ 10 true ตรงนี้ก็ไปคูณ 15 ที่เหลือคือค่า false หรือเลข 0 0 คูณอะไรก็ได้ 0 นะครับ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นั่นเองนะครับ พอเราได้แบบนี้เนี่ย เราก็ไปนำไปคูณกับจำนวนที่คอลัมน์ของเดือน Jan ได้เลยนะ ตรงนี้นะครับนำไปคูณกับคอลัมน์ของเดือน Jan ได้เลยนะทำไมเราไม่คูณหมดเลยนะ เนื่องจากว่ากรณีนี้เนี่ย สิ่งที่เราต้องการก็คือผลลัพธ์ของ Jan Feb Mar April ซึ่งมันเรียงกันนะครับ มันเรียงเหมือนรูปแบบด้านบนนี้ ในกรณีที่มันเรียงเหมือนกันเนี่ย เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปหาค่าอื่นแล้วนะ เราคูณที่คอลัมน์ Jan ไปเลยนะครับ แล้วก็ใช้วิธีล็อกเอานะ แล้วก็เดี๋ยว Copy ไปทางขวานะครับ ตรงนี้นะตรงนี้จะเป็นแบบนี้ก่อนนะ กด Enter ดูนะครับ กด F2 ขึ้นมากด F9 ดูเราจะได้ผลลัพธ์แบบนี้นะ จากนั้นตรงนี้ใช้ SUMPRODUCT ไปหาผลรวมออกมานะ กด Enter เราจะได้ผลลัพธ์แบบนี้ ก่อนจะ Copy ไปนะ เราก็ต้องไปล็อกนะครับ ตรงนี้ B11 ล็อกตัว B ไว้นะ B3 ถึง B8 ตรงนี้เป็นพื้นที่อ้างอิงต้องล็อกหมดนะครับ C3 ถึง C8 ก็คือพื้นที่อ้างอิงที่เป็นราคาตรงนี้ก็ต้องล็อกไว้หมด D3 ถึง D8 ตรงนี้เราล็อกเฉพาะ แถวนะครับ ตัวคอลัมน์ D เนี่ยเราไม่ล็อกเนื่องจากว่า เดี๋ยวเรา Copy ไปทางขวามันจะกลายเป็น E F G H I J K L M N O ไปเรื่อยๆนะครับ กด Enter Copy ไปทางขวาแล้วลงข้างล่าง เราก็จะได้คำตอบ ที่ถูกต้องเป็นแบบนี้นะครับ สูตรที่ได้นะครับก็ออกมาเป็นแบบนี้นั่นเองนะ คราวนี้มาดูว่าในกรณีที่เดือน Jan Feb Mar April ด้านล่างเนี้ย กับตรงนี้เนี่ยถ้ามันไม่เรียงกันนะหรือมันสลับกันนะครับ สูตรที่เราเขียนเนี่ย เวลาเรา Copy ไปทางขวาเนี่ย มันจะมีบางคอลัมน์ไม่ถูกต้องหรืออาจจะไม่ถูกต้องเลยทั้งหมดนะครับ ดังนั้นก่อนที่เราจะนำไปคูณนะครับ ตรงนี้เนี่ย ตรงนี้นะ ตรงนี้เนี่ย เราต้องไปสอบถามก่อนว่า ตรงนี้นะครับ Jan ตรงนี้ มันเท่ากับชุดนี้หรือไม่ดูตรงนี้ก่อนนะ มันเท่ากับชุดนี้หรือไม่ มันจะเป็นค่าจริงเท็จออกมา จากนั้นนำไปคูณอะไรนะครับ คูณคอลัมน์นี้ได้ไหม ไม่ได้นะครับ เราคูณหมดเลยนะ ต้องคูณหมดเลยนะ เนื่องจากว่า มันเป็นมิติของ array นะ ตอนนี้เราเลือกตรงนี้ 4 คอลัมน์ ตรงนี้เราก็ต้องเลือก 4 คอลัมน์เหมือนกัน มันเป็นหลักการนะครับ ตรงนี้ไม่อธิบายละเอียดนะ เพียงแต่ว่าให้เข้าใจว่าตอนนี้เราเลือกไป 4 คอลัมน์ ตอนที่เราคูณเนี่ยเราต้องคูณไปเลือก 4 คอลัมน์เหมือนกันนะครับ ตรงนี้นะ C10 ตรงนี้เราล็อกเฉพาะเลข 10 นะครับ เพราะเดี๋ยวเรา Copy ไปทางขวามันจะอ้างอิงไปที่ D10 E10 F10 G10 ไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้นะ D2 ถึง G2 ตรงนี้มันเป็นพื้นที่อ้างอิงต้องล็อกไว้นะครับ D3 ถึง G8 ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่อ้างอิงนะ เราก็ต้องล็อกไว้นะครับ กด Enter นะครับ จากนั้นก็ Copy ไปทางขวาแล้วลงข้างล่างครับคำตอบนี้ก็จะถูกต้องเลยนะครับ สูตรที่ได้นะ ตรงนี้ก็ออกมาเป็นแบบนี้นะ ก็ ลองนำหลักการนี้ไปปรับใช้ดูนะ วันนี้แมวใหญ่ลาไปก่อน สวัสดีครับ